สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenny Channel นะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่า Google Chrome เพื่อการท่องเว็บให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการตั้งค่านะคะ เรามารู้จักฟีเจอร์ของ Google ที่จะมาช่วยให้การท่องเว็บของเราปลอดภัยยิ่งขึ้น ฟีเจอร์นี้มีชื่อว่า Enhanced Safe Browsing หรือชื่อไทยว่าการปกป้องที่ปรับปรุงแล้ว แล้ว Enhanced Safe Browsing คืออะไร ก่อนที่จะอธิบายถึงตัว Enhanced Safe Browsing นะคะ ขออธิบายถึงตัว Safe Browsing เฉยๆกันก่อน Safe Browsing คือการป้องกันขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ใช้เข้าถึงเว็บไซต์อันตราย แล้วการป้องกันขั้นพื้นฐานมีอะไรบ้าง การป้องกันขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ใช้นะคะ อย่างแรกก็คือ Google จะเตือนเราโดยอัตโนมัติเกี่ยวกับเว็บไซต์ การดาวน์โหลด แล้วก็ส่วนขยายที่อาจมีความเสี่ยง อย่างที่ 2 Google จะเตือนเราในกรณีที่รหัสผ่านรั่วไหล แต่ระบบจะเตือนต่อเมื่อเราเลือกที่จะเปิดให้ระบบแจ้งเตือนนะคะ ทีนี้เรามาดูตัว Enhanced Safe Browsing กันนะคะ Enhanced Safe Browsing นี่เป็นส่วนต่อขยายจากตัว Safe Browsing นะคะ เพื่อการปกป้องที่ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของเขาว่าเขาสามารถทำอะไรได้เพิ่มเติมนะคะ ระบบตัว Enhanced Safe Browsing นะคะ สิ่งที่มันจะทำก็คือเตือนโดยอัตโนมัติเกี่ยวกับเว็บไซต์และการดาวน์โหลด แล้วก็อย่างที่ 2 คือเตือนอัตโนมัติเมื่อรหัสผ่านรั่วไหล อันนี้จะแตกต่างจากขั้นพื้นฐานนะคะ เนื่องจากขั้นพื้นฐานเนี่ย ถ้าเราเลือกปิด มันก็จะไม่มีการแจ้งเตือนเรานะคะ อย่างที่ 3 นะคะ ก็คือตรวจสอบความปลอดภัยของการดาวน์โหลด และเตือนเราเมื่อไฟล์นั้นอาจจะเป็นอันตรายสำหรับขั้นตอนการตั้งค่า Enhanced Safe Browsing ใน Google Chrome นะคะ ก็ทำได้ด้วยการเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ จากนั้นให้เรามาคลิกตรงจุด 3 จุดนะคะ จากนั้นให้เรามาเลือกการตั้งค่าค่ะ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เรามาเลือกความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยค่ะ พอเราเข้ามาในหน้าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยแล้วนะคะ ให้เรามาคลิกเลือกตรง Safe Browsing อันนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาเราเข้ามาใน Safe Browsing แล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 3 แบบ คือการปกป้องที่ปรับปรุงแล้ว การปกป้องแบบมาตรฐาน แล้วก็ไม่มีการปกป้อง ให้เรามาเลือกการปกป้องที่ปรับปรุงแล้ว หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Enhanced Safe Browsing นะคะ หลังจากที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่ลูกศรย้อนกลับอันนี้นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ